Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
มา เลขาลำดับอนุกรมวันนี้เราก็จะมาต่อกันเรื่องเลขาคณิต ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องไอ้นี่ไปแล้วใช่ไหมเลขคณิตก็คือสมมุติ a 1 a 2 a 3 a 4 a 5ใช่ไหมเลขคณิตก็คือมันจะ บวกทีละ d ใช่ไหมบวกหรือลบก็ได้ใช่ไหมบวก d บวก d แต่คราวนี้พอเลขาปุ๊บ ตรงนี้ข้างบนสีน้ำตาลจะเป็นบวก d นะเป็นเลขนะสีเขียวเดี๋ยวจะเป็นเลขา สีเขียวเราจะเป็นคูณ r เห็นไหม สีเขียวเราจะคูณ r แทน คูณ r คูณ r เห็นไหม ยกตัวอย่างเช่นพี่บอกว่าตัวแรกคือ2ตัวต่อมาคือ4ตัวต่อมาคือ8ตัวต่อมาคือ16 3 2 64จุดจุดจุด 1 0 2 4อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมหมายความว่า2ไป4ก็คืออะไร คูณ2 4ไป8ก็คูณ2 8ไป16ก็คูณ2 16ไป32ก็คูณ2 32ไป64ก็คูณ2อันนี้เลข2ทันไหมหรือว่าเราจะลดลงไปเรื่อยๆจาก1 0 2 4เลข4นะ5 1 2แล้วก็จุดจุดจุด4 2 0ไม่ใช่4 2 1 1ส่วน2อะไรอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นอะไร หาร2หรือว่าคูณ1ส่วน2ถูกไหมแต่เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกเรามาดู สูตรกันเลยดีกว่า สูตรลำดับเลขาคณิต R เลขาคณิตก่อนเลขาคณิต ให้เรานึกถึงตัว r โดยที่ตัว r ตัวนี้เท่ากับ a 2ส่วน a 1เท่ากับ a 3ส่วน a 2เท่ากับ a 4ส่วน a 3เท่ากับไปเรื่อยๆเนาะเห็นไหมถ้าโจทย์ไม่ได้บอกว่าเป็น อะไรเลยอย่างเงี้ยเราก็ลองเอา a 2ส่วน a 1ว่ามันเท่ากับ a 3ส่วน a 2ไหม ถ้าเท่ากันก็เป็นเลขาคณิต นะจ๊ะแล้วก็เท่ากับ a 4ส่วน a 3หรือเปล่า เลขาคณิตเลขคณิตเรารู้สูตร an ใช่ไหมเลขาคณิตก็มีเหมือนกันก็คือ an จะเท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1แทน เห็นไหมส่วน sn ตรงนี้จะมี2สูตรคือ a 1 r กำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1เมื่อ fr มากกว่า1กับอีกตัวหนึ่ง เท่ากับ an a 1วงเล็บ1ลบ r กำลัง n ส่วน1ลบ r เห็นไหมอันนี้ก็จะกลายเป็นอะไร fr น้อยกว่า1พี่คะ fr เท่ากับ1มีไหมคะ ไม่มีนะ เพราะว่าอะไร ถ้า fr เป็น1อ่ะ มันจะกลายเป็นอะไร สมมติ 1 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 ไปเรื่อยๆ ถูกไหม มันจะกลายเป็น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะ อย่าไปเรียกว่าลำดับอนุกรมเลยอย่างนี้ ก็คือไม่รู้จะเขียนไปทำไมใช่ไหมว่า1กี่ตัว เราไม่สามารถหาอะไรจาก1หลายๆตัวได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นหมายความว่าตรงนี้มันก็จะต้องไม่เท่ากับ1ด้วย r จะไม่เท่ากับ1แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่ต้องรู้ อันนี้เรารู้ Sn แล้วถูกไหม อีกตัวหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือ S อนันต์ ก็คือผลบวกอนันต์ อนุกรมเลขาเลขคณิตจะไม่มีผลบวกอนันต์ เพราะว่าค่ามันจะเพิ่มจะลดไปเรื่อยๆ โดยที่แบบ มันไม่มีที่สิ้นสุดอะคือมันจะไปหาอนันต์ไปเอง แต่สำหรับ อนุกรมเลขาจะมีสูตร S อนันต์ก็คือ a 1วงเล็บ1ไม่ใช่ a 1วง a 1ส่วน1ลบ r โดยที่มีข้อแม้ว่า fr ตรงเนี้ยจะต้องน้อยกว่า1ด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมโอเค อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ สูตร2สูตรเนี้ยความจริงอ่ะเราเห็นว่ามันต่างกันถูกไหมต่างกันแค่ตรงนี้ แค่ตรงนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าน้องไม่ได้ใช้สอบในโรงเรียนนะ สูตร2สูตรเนี้ยน้องสามารถใช้แทนกันได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้า fr มากกว่า1ใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะติดลบ ตรงนี้มันก็จะติดลบเหมือนกัน มันก็จะ หารกันได้บวกเหมือนเดิมอยู่ดี เหมือนกับที่ตอนแรกเป็นบวกอยู่แล้ว เห็นไหม ก็คือไม่ว่าจะแทนอันไหนอ่ะ ถ้าแทนค่าถูกคำตอบมันก็จะต้องถูก มาสมมุติตัวอย่างกันเล่นๆสัก1ข้อแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตัวอย่างต่อไปค่อยว่ากันในคลิปหน้า ตัวอย่างเล่นๆ พี่บอกว่าให้1ส่วน a 1ส่วน3 a ส่วน3กำลัง2 a กำลัง2ส่วน3กำลัง3พี่เขียนเครื่องหมายผิด เครื่องหมายต้องเป็นบวก ตัวบอกว่าให้มันเป็นอนุกรมเลขาคณิต ซึ่งผลบวกเท่ากับ 4ส่วน3เขาถามว่าค่า a เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมอย่างเงี้ยมันบอกว่าเป็นเลขาใช่ไหมแต่มันจุดจุดจุดหมายความว่าเป็นอะไร เป็นอนันต์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็มาแทนสูตรอนันต์ Sn เท่ากับอะไร เอ้ย อันนี้ต้องเขียนว่า s อนันต์นะ เท่ากับ1ส่วน ไม่ใช่ a 1ส่วน1ลบ r ใช่ไหมพี่เขียนเละมากเลย เดี๋ยวพี่ลบกัน ปึ๊บ s อนันต์เท่ากับ a 1ส่วน1ลบ r แล้วก็มาแทนค่า a 1เท่ากับ1ส่วน a ใช่ไหม a 1เท่ากับ 1 ส่วน a ส่วน 1 ลบและ r ล่ะ มาดู r เท่ากับ a 2ส่วน a 1ใช่ไหม r เท่ากับ a 2ก็คือ1ส่วน3ส่วน a 1ก็คือ1ส่วน a เพราะฉะนั้น r ก็เท่ากับ a ส่วน3ถูกไหมลบ a ส่วน3เท่ากับโจทย์บอกว่าเท่าไหร่4ส่วน3ป่ะ Sn เท่ากับ4ส่วน3เอ๊ะ s อนันต์เท่ากับ4ส่วน3นะ อันนี้ลบกันได้เท่าไหร่ อันนี้พี่จะแบ่งมาคิดเลขครึ่งหนึ่งนะปึ๊บ ขีดเส้นข้างกัน ปึ๊บ นี่ก็ได้เท่าไหร่3ส่วน3ใช่ไหม กับเศษเป็นส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณ เครื่องบินมาอีกแล้ว4ส่วน3เท่ากับเขาซ้อมลบหรือไงวะทำไมมีเครื่องบินมาบ่อยๆ a 3ลบ a อย่างนี้ใช่ไหมก็จะกลายเป็น 9 เท่ากับ 12a ลบเท่าไหร่เนี่ย 4a กำลัง2ใช่ไหมพี่คิดเลขถูกปะถ้าคิดเลขผิดก็คอมเมนต์เตือนกันด้วยนะ ก็จะได้ 4a กำลัง2ลบ 12a บวก 9 เท่ากับ 0 เราก็แยก2วงเล็บได้ค่า a ออกมาทันไหม a ลบ a ได้เท่าไหร่เนี่ยเท่ากับ 0 4 3 12 2 3 6 2 3 6 ก็ได้ 2a ลบ 3 2a ลบ 3 เพราะฉะนั้น a ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ a เท่ากับ3ส่วน2ก็เป็นคำตอบนะจ๊ะ โอเคสำหรับใครที่สงสัยหรือว่ามีข้อคิดเห็นยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดติดตามทั้ง Facebook Channel นี้แล้วก็ เพจ Face ไม่ใช่ Facebook Page Thinnanonmath แล้วก็ Channel นี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับเด็กม.6 หรือเด็กม.ปลายทั่วไปก็กดกระดิ่งรอได้เลย เพราะว่าช่วงนี้คลิปจะมาบ่อยมาก ก็เพื่อจะได้รับชมคลิปก่อนใครนะจ๊ะ โอเค เครื่องบินมาอีกแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปต่อไปไปเจอกับ โจทย์เรขาคณิตต่อ โอเค